สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับคลิปนี้อยู่กับงานเต๋าปะแทงหกห้านะครับสองตัวเลยนะครับ ไม่มีก็ขายนะครับขายหกขายห้านะครับ นะเล่นต่ำไปอะไรไปนะครับ แน่นอนนะครับ เล่นเลยนะครับโต๊ดหกห้าหรือเล่นห้าเล่นหกก็ได้ นะครับเห็นไหม หรือว่าจะเล่นสูงหกสูงห้าสูงโต๊ดหกห้าสูงแล้วแต่เรานะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับมีแน่นอนนะครับนี่ก็มีล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สามเม็ดเลยนะครับจะจะ แบบนี้ก็มีนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ฟังง่ายๆนะครับ แบบนี้มีนะครับ หนึ่งถึงสอง เมตร หนึ่งเมตร หก สี่ สองนะครับ มี หนึ่งถึงสอง เมตรเช่นกัน หนึ่งถึงสอง เมตร พอเรา เริ่มรู้จุดนะครับเราเริ่มเล่นหกห้าสูงไปละ ถ้าเปิดไหนเขย่าไหนไม่มีเสียงตึ๊บนะครับใครเล่นหกเล่นห้านะครับเรายักเก็บหรือว่าจะยักไปลงต่ำก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเห็นไหมครับสามเม็ดรัวยาวเลยนะครับ เสียงเต๋านะครับจะประมาณนี้นะ เนี่ยถ้าเต้นกกนะครับ เนี่ยมันจะลงต่ำหมดนะครับแต่ถ้ามันตึ๊บนะครับมันจะเป็นสูง เห็นไหมหกห้าหกสูงนะครับหรือจะเล่น โต๊ด หกห้าหกสูงห้าสูงแล้วแต่เราเลยนะครับวางแผนเอา นะครับ เนี่ยถ้ากกอย่างเงี้ยลงต่ำแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมีลงต่ำแน่นอน นี่นะถ้าหยุดเม็ดเดียวก็เล่นหกเล่นห้านะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ นี่นะ ถ้ามีหกมีห้า จะจอดทันทีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับแคปจอวิดีโอนี้ไว้นะครับส่งมาในแชทนะครับพูดคุยรายละเอียดกันนะครับสวัสดีครับ